สวัสดีครับ นี่คือทีวี 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับ วันนี้เราจับสัญญาณมลพิษทางอากาศที่กำลังส่อเค้ารุนแรงทางภาคเหนือครับ ข้อมูลทีวี 360 องศาที่นำเสนอในวันนี้เป็นข้อมูลที่บอกสัญญาณที่ไม่ดีนักแก่พี่น้องทางภาคเหนือครับ แต่นี่คือเรื่องจริงที่ต้องยอมรับและเตือนกัน ส่วนจากนี้จะเลวร้ายลงอย่างไรหรือไม่ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมชาวเหนือเองนะครับ ว่าจะปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินต่อไปอย่างไรครับ นี่คือภาพการแปลภาพถ่ายดาวเทียมจุดฮอตสปอตหรือจุดความร้อนของอุตุนิยมวิทยาสิงคโปร์ล่าสุดครับ จุดแดงๆเต็มไปหมดแบบนี้แสดงถึงการเผาในที่โล่งที่มีอยู่อย่างมากมายในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ถ้าโฟกัสเข้าไปใกล้ตัวคนไทยครับ จุดการเผามีอยู่อย่างมากมายเลยนะครับ ทั้งในภาคเหนือของไทยและเมียนมา ในไทยนับจุดความร้อนได้ 300 จุด เมียนมานับได้ 500 จุด แต่ถ้าเป็นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เมียนมามีการเผาถึง 800 จุดทีเดียว จึงเป็นภาพสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ต่อปัญหามลพิษหมอกควันไฟที่คุกคามชาวเหนือแบบทุกปีที่ผ่านมาครับ แต่จากการตรวจสอบค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM10 ซึ่งเป็นดัชนีบอกถึงความรุนแรงของปัญหาหมอกควันไฟภาคเหนือ ล่าสุดวันนี้พบว่ามีค่าเกินมาตรฐานความปลอดภัยอยู่ที่ลำปางและแพร่เท่านั้น ซึ่งค่ามาตรฐานต้องไม่เกิน 120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ภาพแบบนี้นายวิเชียรจุงรุ่งเรืองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษอธิบายว่าตอนนี้เราโชคดีนะครับ ช่วงนี้ความกดอากาศสูงมีกำลังอ่อน ลมที่พัดปกคลุมภาคเหนือก็เป็นลมใต้ จึงไม่พัดหมอกควันไฟจากทางเมียนมาเข้ามาในภาคเหนือครับ ภาพฮอตสปอตจำนวนมากและค่าฝุ่นที่เริ่มเกินมาตรฐาน จึงสะท้อนถึงปัญหาการเผาในประเทศเรากำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงแล้วเช่นกัน โดยเฉพาะที่ลำปางค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานมา 7 วันติดแล้วนะครับนี่แหละครับที่บอกว่าขึ้นอยู่กับชาวเหนือว่าหากไม่มีการต่อต้านการเผาสถานการณ์มลพิษหมอกควันไฟก็จะเล่นงานชาวเหนือในอนาคตอันใกล้นี้แน่ครับสำหรับข้อมูลด้านสุขภาพนั้นกรมอนามัยบอกว่าฝุ่นละอองที่เกินมาตรฐานนั้นจะทำให้มีโอกาสป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้น 5.5% สำหรับเรื่องของการเผาในที่โล่งนั้นก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 220 ปรับ 14,000 บาทจำคุก 7 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ส่วนตอนนี้มาดูกันต่อนะครับกับลักษณะอากาศของไทยจากนี้ครับ วันนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ แบบนี้ทุกภาคจะมีอากาศที่ร้อนและมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดบ่ายนะครับอยู่ในภาคเหนืออีสานและก็กลางครับ 38 องศา ส่วนกรุงเทพ 35 องศานะครับสำหรับภาคเหนือตอนบนพรุ่งนี้ยังโชคดีครับมีอากาศเย็นในตอนเช้าต่ำสุด 15 องศาให้เห็นอยู่นะครับ สำหรับภาคใต้สัปดาห์นี้ครับยังสดใสทั้งสัปดาห์คลื่นลมสงบเหมาะแก่การท่องเที่ยวทางทะเลทั้งสองฝั่งครับ จับตา 360 องศาวันนี้ครับช่วงนี้ร้อนแล้งคุณภาพน้ำตามแหล่งน้ำคูคลองที่ขังนิ่งไม่ปลอดภัยนะครับขอให้งดการใช้น้ำจากแหล่งน้ำเหล่านี้ด้วยครับผู้ชมยังสามารถติดตามรายละเอียดและกิจกรรมของรายการ TV 360 องศาได้ที่ tv360cs3.com นะครับ เรามาตามมาต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน